โรมบทที่เก้า ข้าพเจ้าพูดคำจริงในพระคริสต์และหาได้มุสาไม่ มโนธรรมของข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นพยานกับข้าพเจ้า ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ข้าพเจ้ามีความทุกข์หนักและความเจ็บปวดในใจเสมอมิได้ขาด จนถ้าเป็นไปได้ตัวข้าพเจ้าเองก็ยินดีรับการสาปแช่งให้แยกออกจากพระคริสต์เพราะเห็นแก่พี่น้องของข้าพเจ้า คือญาติของข้าพเจ้าตามเนื้อหนัง ข้าพเจ้าเป็นชาติอิสราเอล ทั้งในฐานะแห่งบุตร สง่าราศี พันธสัญญาทั้งหลาย การประทานกฎบัญญัติ การปรนนิบัติ และพระสัญญา บรรพบุรุษก็เป็นของพวกเขา และถ้ากล่าวตามเนื้อหนังแล้ว พระคริสต์ก็ทรงมาจากพวกเขา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือสิ่งสารพัด และควรได้รับการสรรเสริญนิรันดร์ อาเมน แต่ไม่ใช่ว่าพระคำของพระเจ้าได้เป็นคำว่างเปล่าไป เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาจากอิสราเอล จะเป็นชาวอิสราเอลแท้ไปทั้งหมด และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมจะเป็นบุตรไปทั้งหมด แต่ผู้ที่เกิดมาจากยิสฮากจึงจะเรียกว่าเป็นเชื้อสายของเจ้า คือว่าเขาเหล่านั้นที่เป็นลูกตามเนื้อหนัง จะนับเป็นบุตรของพระเจ้าไม่ได้ แต่ลูกแห่งคำทรงสัญญานั้นจึงจะนับเป็นเชื้อสายได้ ด้วยว่านี่แหละเป็นคำทรงสัญญา คือปีหน้าเวลาเดียวกันนี้ เราจะมาและนางซาราจะมีบุตรชาย ไม่เพียงเท่านั้น แต่นางริบาคาก็เช่นกัน เมื่อนางมีครรภ์กับชายผู้หนึ่ง คือยิสฮากผู้เป็นบรรพบุรุษของเรา แม้บุตรฝาแฝดนั้นจะยังไม่บังเกิดมา แต่ไม่ได้กระทำดีหรือชั่ว เพื่อพระประสงค์ในการทรงเลือกของพระเจ้า จะตั้งมั่นคงอยู่ คือไม่ใช่โดยการประพฤติ แต่โดยพระองค์ผู้ทรงเรียกไว้ พระองค์ก็ได้ตรัสแก่นางว่า พี่จะปรนนิบัติน้อง เพราะมีคำเขียนไว้ว่า ยาโคบนั้นเป็นผู้ที่เราได้รัก แต่เอซาวนั้นเป็นผู้ที่เราได้ชัง ถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะว่าอย่างไร พระเจ้ามีความอาธรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นเป็นแน่ เพราะพระองค์ได้ตรัสแก่โมเสว่า เราจะเมตตาผู้ใดก็จะเมตตาผู้นั้น แต่เราจะกรุณาผู้ใด เราก็จะกรุณาผู้นั้น ดังนั้นจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ที่มีความประสงค์ หรือขึ้นอยู่กับผู้วิ่ง แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงสำแดงความเมตตา เพราะในพระคัมภีร์ได้กล่าวแก่ฟาโรห์ว่า ที่เราได้ยกเจ้าขึ้นมา ก็เพื่อเหตุนี้เอง คือเพื่อเราจะได้สำแดงฤทธิเดชของเราให้ปรากฏบนตัวเจ้า และเพื่อให้พระนามของเรา จะได้ป่าวประกาศไปทั่วโลก ดังนั้นพระองค์ใคร่จะเมตตาผู้ใด ก็ทรงเมตตาแก่ผู้นั้น และใคร่จะให้ผู้ใดมีใจแข็งกระด้าง ก็ทรงให้ผู้นั้นมีใจแข็งกระด้าง ท่านก็จะกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ถ้าเช่นนั้นพระองค์ยังทรงติเตียนทำไม เพราะใครเล่าจะขัดขืนน้ำพระทัยของพระองค์ได้ มนุษย์เอ๋ยท่านเป็นใครเล่าที่จะไปพูดตอบโต้กับพระเจ้าได้ ผู้ที่ถูกปั้นนั้นจะกล่าวแก่ผู้ปั้นได้หรือว่า ทำไมถึงสร้างข้าอย่างนี้ ช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาดินจากก้อนเดียวกัน มาปั้นเป็นภาชนะที่มีเกียรติอันหนึ่ง และเป็นภาชนะที่ไร้เกียรติอันหนึ่งหรือ แล้วถ้าพระเจ้าประสงค์จะสำแดงความพิโรธของพระองค์ และจะให้ฤทธิเดชของพระองค์เป็นที่ประจักษ์ แต่กลับทรงอดกลั้นพระทัยไว้ช้านาน ต่อบรรดาภาชนะแห่งพระพิโรธ ซึ่งถูกเตรียมไว้สำหรับความพินาศ เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์แห่งสง่าราศีของพระองค์ จะเป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาภาชนะแห่งความเมตตา ซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า ไว้ให้รับสง่าราศี คือเราทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเรียกมา มิใช่จากพวกยูดาห์เท่านั้น แต่จากพวกต่างชาติด้วย เช่นนั้นท่านจะว่าอะไรได้เล่า เหมือนที่พระองค์ตรัสไว้ในคัมภีร์โฮเซอาว่า เราจะเรียกผู้ที่เมื่อก่อนไม่ใช่พลไพร่ของเราว่าเป็นพลไพร่ของเรา และจะเรียกผู้ที่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นที่รักว่าเป็นที่รัก และในที่ซึ่งแต่ก่อนได้กล่าวแก่เขาว่า เจ้าทั้งหลายไม่ใช่พลไพร่ของเรา ในที่นั้นเองเขาจะถูกเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ฝ่ายยัสยาก็ได้ร้องกล่าวกับพวกอิสราเอลว่า แม้ลูกหลานของอิสราเอลจะมีจำนวนมาก จะมีจำนวนมากเหมือนเม็ดทรายที่ทะเล แต่ก็มีเพียงผู้ที่เหลืออยู่เท่านั้นที่รอด ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะปฏิบัติตามพระคำของพระองค์บนแผ่นดินโลก คือจะกระทำให้พระคำของพระองค์สำเร็จและตัดให้สั้นลง และเหมือนที่ยัสยาได้กล่าวไว้ก่อนนี้ว่า หากองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพลโยธาไม่ทรงโปรดให้เรามีเชื้อสายเหลืออยู่ เราทั้งหลายก็คงกลายเป็นเมืองสโดมและเหมือนเมืองอาโมรา ถ้าอย่างนั้นแล้วเราทั้งหลายจะว่าอย่างไร ก็จะว่าพวกต่างชาติที่ไม่ได้แสวงหาความชอบธรรมนั้น กลับได้รับความชอบธรรม คือความชอบธรรมที่มาจากความเชื่อ แต่พวกอิสราเอลที่แสวงหาความชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติ กลับไม่ได้บรรลุถึงกฎบัญญัตินั้น เพราะอะไร ก็เพราะเขาไม่ได้แสวงหาจากความเชื่อ แต่แสวงหาจากการประพฤติ เขาได้สะดุดณก้อนหิน ซึ่งทำให้สะดุดนั้น เหมือนมีคำเขียนไว้แล้วว่า ดูเถิด เราได้วางหินก้อนหนึ่งไว้ในเมืองซีโอน เป็นที่ให้สะดุด เป็นศิลาที่ทำให้ผู้คนล้มลง แต่คนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์นั้นจะไม่ได้รับความอับอายเลย